แล้วอีกคนหนึ่งนะครับน้องไอซ์นะครับไอซ์อายุเท่าไหร่
อายุ15ครับ
อายุ15 ปีเองนะครับนี่เรียนไวเป็นไวนะครับเรียนตั้งแต่เด็กเนี่ยดีนะฮะ
ร้านทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้น ร้านตัดผมชายสมุทรปราการ บริการตัดผมชายและแกะลายผม สนใจจองคิวตัดผมโทร 0830438994 อยากหล่อก็โทรมานะจ๊ะ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็อยู่กับช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับวันนี้พานักเรียนมาออกหน่วยที่โรงเรียนนะครับก็จะเป็นนักเรียนเพิ่งเรียนได้1 สัปดาห์นะครับเราพามาตัดทรงนักเรียนก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมี พี่อ้อนนะครับพี่อ้อน <laughs> ครับพี่อ้อนแล้วก็ น้องคิมนะครับน้องคิมมาจากไหนนะ
จันทบุรีครับ
จันทบุรีนะครับน้องคิมมาจากจันทบุรีเลยมาเช่าห้องพักอยู่ที่สมุทรปราการนะครับเพื่อมาเรียนตัดผมนะแล้วอีกคนหนึ่งนะครับน้องไอซ์นะครับไอซ์อายุเท่าไหร่
อายุ15ครับ
อายุ15 ปีเองนะครับนี่เรียนไวเป็นไวนะครับเรียนตั้งแต่เด็กเนี่ยดีนะฮะแล้วก็มีพี่เจี๊ยบนะครับพี่เจี๊ยบ ก็จะเป็นเทรนเนอร์อาวุโสนะครับ <laughs> พี่เจต ทักทายหน่อยทักทายหน่อย พี่เจตนะครับพี่เจตอยู่พระประแดงเปิดร้านแล้วเนาะพี่เจตเปิดร้านเองเนี่ยก็มาเรียนเพิ่มเติมนะครับมาเรียนเพิ่มเติมนะครับอยู่แถวไหนนะครับร้านพี่เจต
พระประแดงกรมที่ดินค่ะ
กรมที่แถวแถวใกล้ๆเนาะใกล้ๆกรมที่ดิน
ใช่ค่ะ ทางเข้าตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ
ครับอยู่ใกล้ไปอุดหนุนพี่เจตได้นะครับร้านอยู่ตรงนู้นนะแล้วก็อีกคนนึงนะครับอีกคนนึงพี่ฝน <laughs> วายสวยจังเลยพี่ฝนนะครับพี่ฝนตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่ยังได้ทำร้าน
หัวเฉียวหัวเฉียวค่ะ
มองหัวเฉียวใกล้ๆมองหัวเฉียวนะครับวันนี้ก็มาออกหน่วยด้วยกันนะครับก็ทยอยตัดไปเรื่อยๆนะครับน้องๆก็ค่อยๆทยอยลงมานะครับวันนี้อยู่ที่โรงเรียนตัดกันไป ไอ้ตัดกี่หัวแล้ว
ได้ครับ
3 หัว คิมกี่หัว ถึง5ยัง5 4เหรอ
อันนี้หัวที่สี่
<laughs> มาใครยังไม่ได้ตัดมาเร็ว มาเร็วๆ ตัดไหมครับตัดไหมอ่ะ เดี๋ยวให้เขาตัดก่อนให้เขาตัดก่อน ไป เดี๋ยวครับเดี๋ยว <laughs> ไปโต๊ะนู้นเลยครับ เดี๋ยวไปดูแต่ละคนนะครับตัด พี่เจนี่ก็จะ เซียนทรงนักเรียนแล้วนะพี่เจ <laughs> สบายมากนะครับทรงนักเรียน มีน้องๆมีตัดผมหญิงด้วยนะครับพี่เจี๊ยบตัดผมหญิง อ้อนนะครับ รุ่นนี้เพิ่งเรียนได้1สัปดาห์นะครับ1สัปดาห์ก็แต่ละคนถือว่าการใช้อุปกรณ์เนี่ยคือซ้อมทุกวันถือว่าคล่องมากมีชินคนเดียวนะ ชินที่มาเรียนหลังเพื่อนนะครับรุ่นนี้น้องชินมาเรียนหลังเพื่อนเรียนได้วันเดียวออกหน่วยเลย <laughs> แต่ก็ยังรอดอยู่นะครับถือว่าเก่งมากๆนะครับเรียนแค่วันเดียวเอง
เรียนวันที่14
เรียน 14 15ออกหน่วย16ออกหน่วย
15ออกหน่วย
<laughs> นี่แหละมันจะได้เป็นเร็วๆนะ เน้นปฏิบัติจริงนะครับ เทรนกันหน้างาน หายไปเลยนั่นแหละนั่นแหละ คล่องไม่คล่องอยู่ที่การฝึกซ้อมนะครับอยู่ที่การฝึกซ้อม ไอนะครับ วันนี้คือเรามาออก2วันนะครับทุกคนเพราะว่าช่างเนี่ยเรามากัน ไม่ถึง10คนนะครับตัดวันเดียวไม่หมดเพราะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องมาเก็บตกกันอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นตัด2วันนะฮะ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราเรียน พื้นฐานนะครับทรงพื้นฐานเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปออกหน่วยตามชุมชนนะครับไปออกหน่วยบริการตัดผมฟรีก็คือให้นักเรียนนี่แหละไปฝึกตัดนะครับก็จะเป็นทรงแฟชั่นหรือว่าพวกรองทรงอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับทรงนักเรียนเนี่ยจะช่วยเรื่องการใช้ปัตเตอร์เลียนการใช้หวีทำให้เราคล่องตัวมากขึ้นนะครับใช้คล่องมากขึ้น แบ่งหูก่อนพี่ฝน แบ่งแสกกลางมาก่อนแสกกลาง แบ่งสี่อ่ะพี่ฝนจำได้ไหม แบ่งสี่ หูสองหลังสอง
ไปแล้ว
กรีดลงไปเลย ใช่นี่แหละช่อหนึ่ง วันออกหน่วยนะครับเวลาออกหน่วยเราก็จะมีไลน์กลุ่มนะครับก็จะปักหมุดกันให้ในไลน์กลุ่มจะมีรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่มาด้วยถ้าว่างก็มาช่วยกันนะครับรุ่นพี่ก็มาช่วยตัดรุ่นน้องด้วยนะครับ แบ่งเก็บไว้ก่อน ด้านหลังก็1ช่อ2ช่อเราค่อยแบ่งลงมาตัดทีละช่อแบ่งช่อบางๆ นักเรียน ออกโรงเรียนประมาณ4วันนะครับ ออกหน่วยโรงเรียนประมาณ4วัน พอเราเริ่มคล่องและเริ่มเรียนทรงแฟชั่นเนี่ยเราก็จะไปออกหน่วยตามชุมชนนะครับ โอ้น้องไอ้นี่เหงื่อเต็มตัวเลย พูดเรื่องเหงื่อเต็มตัวเมื่อวานคิมนี่คือแบบเหมือนอาบน้ำเลยอากาศก็เย็นฝนก็ตก <laughs> ออกหน่วยวันแรกนี่คือแบบโอ้โหเหงื่อท่วมตัวนะครับตื่นเต้น
ตอนนี้เหงื่อเพิ่งยุบ
<laughs> ตอนนี้ชินแล้วใช่ไหมเริ่มได้แล้วใช่ไหม เมื่อวานนี้สั่นไหม
สั่น
ออกหน่วยครั้งแรกนะครับสั่น
เรียนวันเดียว
<laughs> ฝนตกด้วยนะครับเมื่อวาน อุปสรรค มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องคีบพี่ฝน พี่ฝนเอาหวีดึงลงแล้วตัดเลย ใช่ใช่เอาหวีใช่พี่จะตัดเอาประมาณไหนอ่ะแล้วพี่หนีบเลย
ก็ตัดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ตัดตรงอย่างเดียวทรงนักเรียนไม่ต้องสไลด์นะ คางหรือว่าติ่งหู แล้วแต่โรงเรียนนะครับ เสร็จแล้วเหรอ ข้างบนสวยแล้วแต่ขอบเนี่ยต้องเก็บ ขอบมันหนาเกินเนี่ยชัดเลย ต้องเก็บให้นวลกว่านี้นะครับอ่ะเอาหวีมาเก็บ พี่อ้อนนี่ถนัดซ้ายนะครับถนัดข้างซ้าย <laughs> เวลาเรียนทีนี้คนถนัดข้างซ้ายทำไงก็ต้อง จำสลับกับคนที่ถนัดขวานะครับขวาถ้าเขาเริ่มขึ้นขวาก่อนซ้ายก็ต้องขึ้นซ้ายก่อนนะครับ มันจะอยู่ตรงกันข้ามนะครับเราจะฝึกตรงกันข้ามกับคนที่ถนัดข้างขวา นี้จะเป็นเสื้อ ก็จะเป็นเสื้อเจนใหม่ของทรงไทยนะครับเนี่ยเสื้อที่พี่อ้อนใส่นะ นี่ เสื้อเจนใหม่ เสื้อชุดใหม่จะเป็นเนื้อผ้ากีฬานะครับเป็นผ้าลื่นเขาเรียกผ้ามันเนื้อผ้ามันนะครับระบายอากาศได้ดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับ นะครับ ไม่ร้อนด้วยนะครับ เป็นเสื้อคอปกสวยมากรุ่นนี้ เก็บอีกเก็บให้กลืน ยังดูให้เรามันเนียนเลยอ่ะพี่ เห็นไหมยังเป็นแถบดำๆเงี้ยเป็นขอบ
ไอตกบนแม้เลย
พยายามระวังตรงมุมนะไอ้เดี๋ยวเราจะชอบพลาดตรงมุมหน้าผากเนี่ยระวังต่ำไว้ก่อนให้ต่ำไว้ก่อน เพราะต่ำยังมายกสูงที่หลังได้แต่ถ้าเราไถสูงไปตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย เรามาต่อผมคืนไม่ได้นะ
อ่ะก้มนะคะ จาน
<laughs>
กำลังใช้สมาธิเลยเนี่ย กลัวตาเหล่อะ
ตรงอยู่สวยอยู่
เครื่องร้อน
สวัสดีครับสวัสดีครับมาทำอะไรกันน่ะ ระวังข้างบนนะคีมมุมบนนะ เนี่ยคล่องแคล่วว่องไว จับหวีสวยๆนะไอ้ จับหวีสวยๆ สำหรับนักเรียนนะครับนักเรียนเนี่ยผมจะสอนรอบละ ไม่เกิน6คน5 ถึง 6คนนะครับต่อรุ่นนะครับนักเรียนผมจะน้อยมากนะครับทำให้มันความต้องการ ของความต้องการช่างของตลาดเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ สอนเยอะก็ไม่ได้สอนเยอะก็ดูแลไม่ทั่วถึง แล้วเรา พอนักเรียนเยอะเราดูแลไม่ทั่วถึงนะครับอย่างเดือนไอรุ่นละ 5-6 คนเนี่ยเราผลักให้เป็นช่างได้ทุกคนนะครับ ช้าเร็วหน่อยไม่เป็นไรบางคนเร็วบางคนช้านะครับปะปนกันไป ดำพึดเลยแล้วต่อนะ
นี่เหลือเก็บข้างหน้า
น้องคิมนะครับก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศการออกหน่วยนะครับวันนี้เราออกวันที่2นะครับ ออกหน่วยกัน2วันติดนะครับสำหรับทรงนักเรียน น่าจะได้ประสบการณ์เยอะพอสมควรนะครับแต่ละคนก็ดูคล่องแคล่วขึ้นนะครับ ไม่เหมือนวันแรกนะครับวันที่2เนี่ยคล่องขึ้นนะครับเดี๋ยวออก โรงเรียนอีกสัก2รอบนะครับก็น่าจะคล่องมากกว่านี้นะครับทักษะการตัดทรงนักเรียนเนี่ยมันจะพ่วงไปถึงการไล่เฟดด้วยนะครับ จะมี นักเรียนก็เหมือนเฟดนะครับเป็นเฟดสูงนะครับต่อไปเนี่ยพอเราเรียน step fade เนี่ยถึงเราจะเข้าโรงเรียนเราก็สามารถ เอาขั้นตอนการตัดการไล่เฟดเทคนิคการเผยหน้าปัตเตอร์เลียนเนี่ยไปใช้ร่วมกันได้แล้วก็ไปฝึกร่วมกันกับทรงนักเรียนได้นะครับในอนาคต ทรงนักเรียนถือว่าเป็นทรงที่ตัดยากที่สุดแหละ ตัดยากทำไมถึงบอกว่าตัดยาก <coughs> เพราะว่าทรงนักเรียนนะครับ ตัดได้นะครับ แต่จะตัดให้สวยเนี่ยมันยากนะ ตัดให้สวยเนี่ยมันยากนะครับ ถ้าลำพังแค่ไถขาว3ด้านก็คงไม่มีอะไรลำบากนะครับ แต่ต้องตัดให้สวยให้กลืนนะครับ ขาวนวลกลืนเนี่ย ยากพอสมควร ทรงฟูทรงเริ่มต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ